Ecco qua. Buonasera a tutti. สวัสดีตอนเย็นค่ะ คุณยายนวลไปทำงาน 2 วันแล้วไม่ได้ชั่งน้ำหนักหลานๆ 2 วันแล้วนะคะ แต่ก็ชั่งดู แต่ว่าไม่ได้ชั่งทุกตัวนะคะ ก็จับตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เล็กที่สุดมาชั่งนะคะ แต่ก็เจริญเติบโตทุกตัวนะคะ ตัวที่ใหญ่ที่สุดก็ 1 กิโล 20 กรัมแล้ว <laughs> ตัวที่เล็กที่สุดก็ถือว่า 700 กว่าค่ะ ก็โอเคค่ะ ส่วนแม่นางก็ไม่รู้มีน้ำนมให้หรือเปล่า นางให้ลูกกินนมแล้วนางก็จะออกไปวิ่งนะคะ นางก็จะออกไปวิ่งลันล้ากับสามี กับบัมบู นางไม่ค่อยเฝ้าลูกแล้วเดี๋ยวนี้ นางก็ไอ้นี่ คุณยายก็เลยทำโทษแยกกันนอนเลย พอให้อยู่ด้วยกันเขาก็จะไปจู๋จีกัน ก็ไม่ค่อยสนใจลูก คุณยายก็เลยให้บัมบูขึ้นไปนอนกับป๊าป๊า เมื่อคืนเอาบัมบูนอนด้วย แต่เขาก็ไม่นี่หรอก เขาก็ให้ลูกกินนมแล้วเขาก็ออกไปวิ่งเล่น ไม่รู้ทำถูกหรือเปล่า Ehi ragazzi, ciao Cursori, buonasera. สวัสดีค่ะ วันนี้ยายนวลจะมาสอนภาษาอิตาเลียนนะคะ อิตาเลียนให้ไทย สอนภาษาไทยให้อิตาเลียนนะคะ คือตอนนี้หมาน้อยก็กินนมคุณแม่ใหญ่อร่อยอร่อยใหญ่ สวัสดีค่ะ Vuol dire che ciao, buonasera ragazzi. อร่อยมากเลย เห็นไหมคะ นมแม่นี่อร่อยที่สุดเลย นี่มีอยู่สองหน่อเนี่ยนอนอย่างเดียว คุณยายไม่ได้เปลี่ยนผ้าปูที่นอนเลย แต่รู้สึกว่า ก็ไม่ได้สกปรกมากหรอก แต่ว่ายับยับยุยี่ เพราะว่าเขาจะกลิ้งไปวิ่งมา <laughs> อร่อยจังเลย โอ้โห อันนี้กินแบบไม่พูดไม่จานะเนี่ย Hai visto ragazzi? Buonasera ragazzi. Hai visto? Ciao Nicole. Ciao Jessica. สวัสดีค่ะแม่เจี๊ยบ แม่เจี๊ยบเมื่อไหร่จะเข้ามาหาหนูครับ ดูหนูกินเก่งเลยมากแต่กระตุบกระตุบกระตุบอร่อยจังเลย อันนี้ลิลโลนะคะ ลิลโลก็กินเก่งนะคะลิลโล อันนี้มารวยค่ะ อันนี้อะไรเนี่ย เนี่ย ไอ้มลึดตึ๊ดตือเนี่ย ยังไม่มีใครตั้งชื่อนะคะเนี่ย ไม่อยากตั้ง ตั้งแล้วเดี๋ยวรักมากเกิน เดี๋ยวพอเข้าไปเดี๋ยวร้องไห้ กระตุบกระตุบกระตุบ โอเคค่ะ Good night นะคะ Good night ค่ะ Buonanotte a tutti. หนูๆ แค่อยากมาบอกว่าราตรีสวัสดิ์ค่ะ นอนหลับฝันดีนะคะ เอา <laughs> มน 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 โอ้ย เอามนเข้าไปลูก มนเข้าไป แม่ก็เริ่มกรนแล้ว คุณยายก็ยังบ่ได้ทำความสะอาดครัวเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ โอ้ย นั่งแต่ไลฟ์สด นั่งแต่ลุ้น นั่งแต่จักอีหยังเป็นอีหยังเนี่ย เป็นตาแซ่บก็ตบ อร่อยต้องดู กินนมจากเต้าดีกว่ากินเหล้าจากขวดนะครับ ก็อยากกินของอร่อยอร่อยก็มาทางนี้นะครับ เดี๋ยวมาแย่งกันกินเนาะ เอ๊ะ เอ๊ะ มาเตีย Hai visto Mattia? เอ๊ะ เอา เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มตื่นแล้ว เริ่มตื่นแล้ว พอตื่นแล้วก็เริ่มมองหาแม่แล้ว เดี๋ยวนี้ต้องปิดประตูนะคะ ไม่ปิดเดี๋ยวนายจะออกกัน ออกเที่ยวกัน เริ่มกันเที่ยวกันเป็นแล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อัปเดตวันนี้ วันที่ 10 ของหนูๆ นะจ๊ะ เกิดได้ 10 วันแล้วค่ะเนี่ย ตอนนี้ก็ได้ 1 กิโลกันแล้วนะ บางตัวก็ได้ 1 กิโล บางตัวก็ 900 กรัมกว่าๆ นะคะ Qualcuno è 1 chilo già. Qualcuno è ancora 997, 90, 979. Quella più piccola 700, quasi 800 grammi. Vabbè, vabbè. โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ.